สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และวันนี้ทุกๆท่านอยู่กับเพิร์ดและรายการหมวยเล่าข่าว around the world นะคะ ซึ่งประเด็นที่เพิร์ดนำมาอัปเดตในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทองคำนะคะ และปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อราคาทองคำค่ะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ประเด็นแรกนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมกันในประเทศสมาชิกกลุ่ม G เจ็ด นะคะ ซึ่งทางสมาชิกก็ได้เห็นพ้องต้องกันในการจะแบนการนำเข้าทองคำจากประเทศรัสเซียนะคะ เพื่อเล่นงานแหล่งเงินทุนในการทำสงครามในยูเครนค่ะ การประชุมในครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เป็นเวลา สาม วันด้วยกันค่ะ จากนั้นประเทศสมาชิกทั้งหมดก็จะมุ่งหน้าสู่กรุงมาดริดเพื่อหารือกับสมาชิกนาโตต่อไปค่ะ บรรดาผู้นำประเทศ G เจ็ด ก็กำลังหาทางที่จะช่วยเหลือยูเครนนะคะ ต่อต้านการรุกรานของประเทศรัสเซีย ในขณะเดียวกันก็กำลังดิ้นรนเพื่อรับมือกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสงครามในครั้งนี้ค่ะนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยหวังจะเห็นความแตกแยกในนาโตและ G เจ็ด ค่ะ แต่เราไม่ได้เป็นเช่นนั้นและจะไม่เป็นเช่นนั้นพูดอย่างมั่นใจเลยนะคะ ทางด้านนายโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะคะ ก็ได้ยืนยันในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกลุ่มประเทศสมาชิก G เจ็ด นะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ปูตินไม่ได้คาดคิดค่ะพร้อมทั้งยืนยันว่าทางประเทศสมาชิกจะต้องแบ่งปันความรับผิดชอบสำหรับรับมือความท้าทายต่างๆนานาอันเนื่องมาจากสงครามค่ะ คำแถลงเหล่านี้นะคะ ก็เกิดขึ้นระหว่างที่ประเทศรัสเซียได้มีการโจมตีกรุงเคียฟเมืองหลวงของประเทศยูเครนเป็นครั้งแรกในรอบ สาม สัปดาห์ค่ะ ซึ่งนายไบเดนก็บอกว่าเป็นการโจมตีที่ป่าเถื่อนยิ่งกว่าเดิมค่ะ และทางฝั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนนะคะ ก็ได้เรียกร้องต่อกลุ่ม G เจ็ด สอง เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกก็คือให้เห็นชอบมาตรการคว่ำบาตรประเทศรัสเซียเพิ่มเติมค่ะ และเรื่องที่สองก็ขอให้ส่งอาวุธหนักเพิ่มเติมให้แก่ยูเครนนะคะซึ่งในความพยายามที่จะเพิ่มแรงกดดันให้แก่มอสโกในครั้งนี้ ทั้งกลุ่ม G เจ็ด ได้แถลงว่าจะกำหนดให้การนำเข้าทองคำจากประเทศรัสเซียเป็นสิ่งต้องห้ามค่ะ เพราะว่าทองคำเป็นสินค้าส่งออกที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศรัสเซีย และเป็นแหล่งรายได้สำคัญสำหรับปูตินและคนใกล้ชิดค่ะทางด้านนายบอริสจอนสันแห่งสหรัฐอาณาจักรและนายเอมมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสนะคะ ก็บอกว่าพวกเขาได้เห็นหนทางที่จะพลิกสถานการณ์ในยูเครนค่ะ ในการกำหนดมาตรการใหม่ๆเพื่อบีบรัดปูตินนะคะ ทางฝรั่งเศสได้เสนอให้กำหนดเพดานราคาน้ำมันจากประเทศสมาชิกผู้ผลิตน้ำมันค่ะ เพื่อจำกัดแหล่งรายได้ทางพลังงานของรัสเซียที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งทางฝรั่งเศสก็บอกว่ามันจะทรงพลังมากขึ้นนะคะ ถ้ามาตรการนี้มาจากประเทศผู้ผลิตน้ำมันทั้งหลาย ด้านนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ กล่าวว่า G เจ็ด จะหาทางทำให้ปูตินและเศรษฐกิจของรัสเซีย ชดใช้และได้รับผลสนองจากสงครามที่หนักหน่วงขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันมาตรการต่างๆ เหล่านี้ก็จะมีเป้าหมายลดความเป็นไปได้ที่จะก่อผลกระทบจากราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น และแนวทางที่ปูตินใช้พลังงานเป็นอาวุธให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ โดยผลกระทบทางเศรษฐกิจก็เป็นสิ่งที่กลุ่ม G เจ็ด concern มาตลอดนะคะ นายโชระบุว่าอัตราการเติบโตที่กำลังหดตัว เงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น ปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ และความวุ่นวายทางห่วงโซ่อุปทาน คือภัยคุกคามต่อการฟื้นตัวในยุคหลังโรคระบาดครั้งใหญ่ค่ะ ฟังดูแล้วเพิร์ดว่ามันก็ย้อนแย้งกันอยู่ในหลาย ๆ ส่วนนะคะ ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเข้าตัวกันเองหรือเปล่าค่ะ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็แชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวโน้มปัจจัยบวกลบต่อราคาทองคำนะคะ เพื่อมีเรื่องประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ทาง Money Hero ของเรานะคะกำลังจะเปิดคอร์ส Forex มือใหม่รุ่นที่ สาม นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรดทองคำนะคะ หรือว่าค่าเงินต่างๆ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดไปได้ที่ ไลน์ at Money Hero นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย คอร์สนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ไม่รู้อะไรมาเลยก็มาเรียนรู้กันในคลาสได้เลยค่ะ มีการเทรดสดหน้างานอยู่ด้วยกันประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งเลยนะ ใครอยากดูบรรยากาศการเทรดก็ดูได้ในคลิปเทรด Forex ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กลับมาต่อกันที่ปัจจัยบวกลบต่อราคาทองคำนะคะ ทางนักวิเคราะห์ของ Saxo Bank ได้กล่าวว่าเราอาจจะเห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ เนื่องจากเศรษฐกิจเกิดการชะลอตัวนะคะ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อยังคงพุ่งขึ้นสูงต่อเนื่องค่ะ ด้านปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะคะ ได้แก่ดอลลาร์อ่อนค่าค่ะ ความกังวลภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession นะคะ ก็ทำให้เงินไหลเข้าสู่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยค่ะ ประกอบกับคณะกรรมการเฟดบางรายยังสนับสนุนให้ใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะคะ ก็คือไม่เห็นด้วยกับการขึ้นดอกเบี้ยที่รวดเร็วเกินไปค่ะ ตลาดได้ปรับลดคาดการณ์ดอกเบี้ยนะคะ จากเดิมที่ภายในเดือนมีนาคมปีหน้า คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดลงเหลือเพียง สามจุด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ กิจกรรมภาคธุรกิจของสหรัฐและยูโรโซนยังชะลอตัวอยู่นะคะ ราคาน้ำมันยังพุ่ง และปัจจัยในด้านสงครามก็คือรัสเซียสามารถยึดเมืองซีวีโรโดเนสของยูเครนได้อย่างสมบูรณ์ อ่านผิดขออภัยนะคะ และล่าสุดก็คือทางรัสเซียได้ทำการโจมตีกรุงเคียฟ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนค่ะ มาดูทางด้านปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะคะ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ หรือว่า Spider ได้ทำการขายทองคำออกกว่า สองจุดศูนย์สาม ตันค่ะ ทางด้านของ bond yield นะคะ หรือพันธบัตรอายุ สิบ ปีของสหรัฐอเมริกา ก็ยังมีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามจุดหนึ่งสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางด้านตลาดหุ้น ดาวโจนส์ ก็ปิดพุ่งขึ้นมากว่า แปดร้อย จุดค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วนะคะสำหรับประเด็นที่เพิร์ทเตรียมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังค่ะสำหรับใครที่อยากติดตามรายการนี้หรือว่าติดตามรายการอื่นๆของเพิร์ทนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่องของ Money Hero นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ดูในหน้าของ playlist นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็น playlist ที่ชื่อว่าเม่าใหม่เจออะไรตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้แยก playlist ออกมาเนาะ คลิกเข้ามาก็จะเจอคลิปของเพิร์ททั้งหมดนะคะ อย่างล่าสุดก็เป็นการอัปเดตหุ้นนะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีหมวยเล่าข่าว around the world ใน อี พี ก่อนๆด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ และถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันไปได้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเราด้วยนะคะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย